สแกนจ่ายแล้วนะคะ
ครับ
ได้กินฟรีอีกแล้ววันนี้
เชอรี่ ทำไมถึงบอกว่าได้กินฟรีล่ะ
แกไม่รู้อะไร เมื่อกี้ฉันเอาสลิปเก่าให้พี่เขาดู
สลิปเก่า สลิปเก่าคืออะไรอะเชอรี่
แกนี่ไม่รู้อะไรเลย คนในบริษัทเราเขาก็ทำกันหมด เพราะว่าพี่เขาอะเป็นต่างด้าว ไม่รู้เรื่องการโอนหรือว่าสแกนจ่าย ทุกวันที่เราไปซื้อ เราก็แค่แกล้งสแกนก็พอแล้ว แกดูนั่นดิ ขนาดน้องเฟย์เขาก็ยังทำเลย
พี่เชอรี่ หนูจะออกไปซื้อของหน้าบริษัท พี่เชอรี่จะเอาอะไรไหมคะ หนูจะได้ซื้อเผื่อค่ะ
นี่ใกล้จะเที่ยงละ ฉันไปเลือกเองดีกว่า พี่คะ ขนมจีบ1กล่องค่ะ
ได้ครับ
หนูก็เอาขนมจีบหนึ่งกล่องค่ะพี่
ครับ
ของหนูไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ของหนูด้วยนะคะ
ครับ
ของหนู40 บาทโอนไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ของหนูก็สแกนจ่ายนะคะพี่
อ๋อได้เลยครับสแกนจ่ายได้เลยครับ อันนี้ ของหนูครับ
ของหนูเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
โอนไปแล้วนะคะพี่
ขอบคุณครับ
ไม่ เมื่อกี้แกโอนเงินให้พี่คนนั้นจริงๆเหรอ
อืมก็โอนจริงๆสิ
นี่ ถ้าแกอยากกินฟรีแกก็ทำเหมือนกับฉันสิ เอารูปสลิปเก่าให้พี่เขาดูแกก็ได้กินฟรีแล้ว
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ เงินแค่ไม่กี่สิบบาทเองนะ ทำไมต้องไปโกงพี่เขาด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่เขาอะไม่รู้หรอก พี่เขาอะดูไม่เป็น เราเนี่ยจะโอนให้พี่เขาจริงหรือเปล่า เขาก็ดูไม่เป็นหรอก นี่ แกก็แค่เอาสลิปเก่าเนี่ยให้พี่เขาดูแค่นี้มันก็พอแล้ว
ไม่เห็นจำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย ของซื้อของขายก็ต้องจ่ายเงินจริงๆสิ
นี่แกโง่จริงหรือว่าแกแกล้งโง่เนี่ย มีวิธีให้กินฟรีแกยังจะจ่ายเงินอีก แกจะไม่ทำก็แล้วแต่แกนะฉันอุตส่าห์หวังดี ไปเถอะ
ถ้าได้กินฟรีทุกครั้งเนี่ย ก็คงประหยัดเงินได้เยอะเลยสินะ
อ้าวหนู วันนี้รับอะไรดีเหรอ
พี่คะ หนูเอาขนมจีบ1กล่องนะคะ
อ่าได้ครับ
หนูสแกนจ่ายแล้วนะคะพี่
ครับสแกนจ่ายได้เลย
โย่นี่คือเสียงจากเด็กวัด ไอพี่ ผมเอาขนมจีบ2 กล่องนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมสแกนจ่ายนะครับพี่
สแกนได้เลยครับ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ ใส่ถุงไหมครับ
ใส่ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มือถือของพี่เขาเนี่ยยังไม่มีข้อความเข้าเลยนะคะ คุณไม่ลองเช็คดูก่อนเหรอคะว่ามีเงินออกจากบัญชีคุณแล้วหรือยัง
ถ้าไม่มีเงินออกเนี่ย แล้วผมจะมีสลิปเงินได้ไง
นี่ไง นี่มันสลิปเมื่อหลายวันก่อนนี่โอ้ เวลาก็ไม่ตรงด้วย
เอามานี่นะ แต่เมื่อกี้ผมโอนไปจริงๆแล้วนะ อ๋อ สงสัยเมื่อกี้เน็ตมันจะช้าน่ะ เดี๋ยวผมสแกนใหม่อีกรอบก็แล้วกัน เงินผมออกแล้วนะ เงินจะเข้าไม่เข้าไม่เกี่ยวกับผมละ
ขอบคุณหนูมากๆเลยนะ พี่ก็ว่าทำไมช่วงเนี้ยเงินพี่มันมีน้อยกว่าเดิม สงสัยต้องมีคนโกงพี่แน่ๆเลยอ่ะ
พี่คะ สมัยนี้เนี่ยเงินทองมันหายาก คนที่คิดจะเอาเปรียบเนี่ยมันมีเยอะ พี่ต้องระวังกว่านี้นะคะ
อ้าว นี่มันเป็นลูกค้าประจำของพี่เนี่ยวันนี้ละอะไรดีล่ะ
ขนมจีบหนึ่งกล่องค่ะพี่
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
พี่คะ ของหนูเท่าไหร่คะ
อ๋อ ของหนูอ่ะ40 บาท เดี๋ยวของหนูรอแป๊บนึงนะ
หนูสแกนจ่ายนะคะพี่ โอนแล้วนะคะ
พี่คะ
เออหนู ก็เงินยังไม่เข้าบัญชีพี่เลยอ่ะ
สงสัยเน็ตหนูช้าค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เข้ายังคะ ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูทาแบบเนี้ย คงอื่นเดี๋ยวเขาก็ไม่พอใจหนูหรอก พี่อ่ะขายของขาดทุนก็ไม่เป็นไร พี่อยู่ตัวคนเดียวขาดทุนนิดขาดทุนหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ หนูแค่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยังไงเนี่ย พี่ก็สู้ๆนะคะ
หนู หนูหนูหนู หนู หนู
ไม่ เมื่อกี้แกคิดจะทำอะไร อย่านะ
ฉันก็แค่
แกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เราทุกคนก็ทำกันแบบนี้ แกอย่าหาเรื่องใส่ตัว
แต่ว่าพี่เขาน่าสงสารนะ ถ้าเกิดพี่เขาไปแจ้งความเอาเรื่องเนี่ย ทุกคนจะเสียประวัติเอานะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันนะ เชื่อฉันสิ
ก็จริงอย่างที่ไมค์เขาพูดนะ เงินแค่ไม่กี่บาทเอง เราอย่าไปโกงพี่เขาเลย
แล้วจะให้พวกเราทำไงล่ะ กินฟรีกันมาก็ตั้งหลายเดือนแล้ว จะคืนพี่เขายังไง
ถ้างั้นเอาแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวเราไปซื้อพี่เขาอีกรอบนึง แล้วเราก็โอนเงินเกินให้พี่เขา แบบนี้ดีไหม
เออ ผมว่าดีนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะโอนคืนให้พี่เขาทุกบาททุกสตางค์เลย
คิดได้แบบเนี้ยก็ดีแล้ว ขอบใจทุกคนมากนะ ที่ยังกลับตัวกลับใจ
ฉันคิดไปคิดมา มันได้ไม่คุ้มเสีย
หนูเองก็รู้สึกผิดมากเลยค่ะ
ต่อไปเนี่ยก็อย่าหาทำอีกนะ เราเป็นคนไทย มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้เนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันไป สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น โอเคไหม
สาธุ ต่อแถวซื้อตั๋วเลยจ้า เชียงใหม่ฝาง200 บาทจ้า200 บาทจ้า เชียงใหม่ฝาง200 บาทจ้า เชียงใหม่ฝาง200 บาทจ้า เชียงใหม่ฝาง200 บาทจ้า
นี่ค่ะ
นี่จ้ะ เชิญขึ้นรถได้เลยจ้า จะไปไหน
ไปฝางครับ
200 บาท
อ๋อ ผมคนพิการผมได้รับสิทธิ์ส่วนลด 50% ไม่ใช่เหรอครับ
คนพิการ ไหนบัตรคนพิการ เอามาดู
ผมไม่มีหรอกครับ เขาไปทำที่ไหนผมยังไม่รู้เลยครับ
ไม่มีบัตรคนพิการ ก็จ่ายมา200
ผมมีแค่100 กว่าบาทเองครับ พี่ให้ส่วนลดผมเถอะนะครับผมต้องรีบกลับไปหาพ่อครับ
ไม่ได้ คนพิการก็ต้องมีบัตรพิการ ถ้าไม่มีบัตรพิการก็ไม่ใช่คนพิการ เราดูบัตรเท่านั้น
พี่ดูขาผมสิครับ ขาดไปข้างนึงแบบนี้ไม่เรียกคนพิการเหรอครับ
เราดูบัตรเท่านั้น ถ้าไม่มีบัตร ก็ถือว่าไม่ใช่คนพิการ
พี่ครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ผมไม่มีเงินจริงๆครับผมขอร้องละพี่
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไง ไม่มีเงินก็หลบไป
พี่ครับผมขอร้องละ
คนต่อไปเชิญเลยจ้า
พี่ครับผมขอร้องละผมอยากกลับบ้านจริงๆนะครับ
โอ๊ย หลบไป รถจะออกละ อย่ามาขวางทาง
พี่ครับ ให้ผมขึ้นรถเถอะนะครับผมขอร้องละพี่
คุณคะ ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาพิการอะทำไมไม่รู้จักเห็นใจกันบ้าง
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้าพิการก็ต้องมีบัตร ถ้าไม่มีบัตร ก็แสดงว่าเป็นคนธรรมดา ถ้าจะใช้ส่วนลดนี้ก็เอาบัตรมา
นี่คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม กฎหมายก็มีอยู่ว่าคนพิการอ่ะมีส่วนลดค่าโดยสาร
นี่คุณอย่าเอากฎหมายมาอ้างฉันนะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น มาทะเลาะอะไรกันตรงนี้
ก็คนขายตั๋วเนี่ย
พี่กอฟไอ้สองคนเนี้ยมันมาหาเรื่องฉัน
นี่คุณสองคน ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปที่อื่น รถกำลังจะออก อย่ามาวุ่นวายที่นี่
นี่คุณเป็นผู้ชายไหม
ถามมาได้ คุณไม่มีตาหรือไง
ไหนละบัตรที่แสดงตัวว่าคุณเป็นผู้ชายอะ เอามาดูสิ
บัตรผู้ชาย มันมีที่ไหนกันล่ะ คุณบ้าปะเนี่ย
ถ้าคุณไม่มีบัตร แสดงว่า คุณไม่ใช่ผู้ชายนะสิ เป็นใช่ไหม
คุณอย่ามากล่าวหากันมั่วซั่วนะ ผมเป็นผู้ชาย 100%
แล้วไหนละบัตร คุณผู้หญิงคนนี้เป็นคนพูดเองว่าต้องมีบัตรเท่านั้น
นี่ ก็กฎของบริษัทเราตั้งแบบนี้อ่ะ
ใช่ กฎของบริษัทเราเป็นแบบนี้ คุณไม่รู้เรื่อง คุณก็อย่ามาเสือก
กฎมันเป็นของตาย คุณไม่เห็นหรอ ว่าเขาพิการขาขาดข้างหนึ่งอะ พวกคุณไม่คิดจะอารุ่มอร่วยให้กันบ้างเลยเหรอ
ไม่รู้ คุณยังจะไปอยู่ไหม ถ้าคุณไม่ไป คุณก็ไปที่อื่น คนต่อไปได้ไม่ซื้อตั๋ว ไป
เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ฉันจะแจ้งตำรวจ
นี่เธอคิดจะทำอะไรนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คุณจ๊อบคะ สามคนนี้แหละค่ะขวางทางไม่ให้ผู้โดยสารคนอื่นขึ้นรถ
ใช่ครับ
คุณสองคนนี่มันน่าไม่อายจริงๆเลย รังแกคนพิการเลี่ยงจะมากล่าวหาพวกเราแบบนี้อีก
พนักงานสองคนนี้ต่างหากที่เป็นคนผิด
ใช่
พวกคุณไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะครับ ผมไม่ขึ้นรถแล้วก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องไปยอมมันนะครับ คนพวกเนี้ยเราอย่าไปยอมมัน เราต้องใช้สิทธิ์ที่เราควรจะได้รับ สองคนนี้ต่างหากที่เป็นคนผิด
เรื่องมันเป็นมายังไงครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือพวกเราทุกคนนะจะต่อแถวขึ้นรถใช่ไหมคะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่คุณสองคนรวมหัวกันทำเรื่องชั่วๆแบบนี้เหรอ คุณเก็บเงินเขาในราคาเต็ม แล้วคุณนำส่วนที่เหลือไปใช้ส่วนตัวใช่ไหม มันไม่ใช่เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่นะคะ คือว่า ปกติจะมีคนที่ ไม่ใช่พิการจริง แล้วแกล้งพิการมาขอใช้ส่วนลดนี้ค่ะ
ใช่ครับ เราเจอคนแบบนี้มาหลายคนแล้วครับ ผู้จัดการเลยสั่งห้ามขายตั๋วครึ่งราคาให้กับคนที่ไม่มีบัตรคนพิการครับ
ตอแหละ ฉันเห็นพวกคุณทำอย่างนี้หลายรอบแล้ว
เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนลดนี้ พวกคุณไม่มีอำนาจมาตัดสิทธิ์เขา
เอาละเอาละ ผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ แล้วก็ น้องคนนี้เอาเป็นว่าวันนี้ผมให้เขาขึ้นรถฟรีนะครับ ส่วนคุณสองคน เย็นนี้ไปพบผมที่ห้องด้วย แล้วอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เชิญขึ้นรถเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ใครเป็นคนตั้งกฎนี้ขึ้นมา คุณใช่ไหมคุณตาล
ผมเองครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกครับ
ผู้คุณเชื่อไหม ว่าในโลกใบนี้ ไม่มีใครอยากเป็นผู้พิการ ผู้พิการ เขาก็มีความลำบากของเขา พวกคุณ ควรจะเอาใจเขา มาใส่ใจเรา เข้าใจใช่ไหมครับ กฎมันเป็นของตาย
ถึงกฎหมายจะระบุไว้ว่า ต้องมีบัตรผู้พิการเท่านั้น ถึงจะได้รับสิทธินี้ แต่พวกคุณ ในฐานะผู้ให้บริการประชาชน ถ้าพวกคุณ เห็นว่าเขาพิการจริง พวกคุณ ก็ควรจะให้สิทธินี้กับเขา
ครับ
พวกคุณสองคน ผมจะหักเงินเดือนพวกคุณสองคน2 วัน ส่วนคุณคุณตาล ผมจะหักคุณ1 เดือน แล้วผมหวังว่าปัญหาแบบนี้ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
มึงตาบอดเลยฮะ รถกูจอดตรงนี้ตั้งนานไม่มีรถคันไหนขับมาชนสักคัน มีแต่มึงนี่แหละ มึงมานี่เลยนะมึงมานี่ มึงดูดิรถยี่ห้ออะไรฮะ มึงดู
พี่ผมขอโทษพี่ผมไม่เห็นพี่
วิ่งกระจอกกระจอกแบบมึงอะ จะรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ขอโทษจริงๆพี่
กูซื้อรถคันนี้มายังไม่ถึงอาทิตย์ แต่มึงมาฝากรอยไว้แล้วอะ มึงจะให้กูทำไง
พี่ผมขอโทษนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ขอโทษ ขอโทษเหรอ มึงคิดว่าขอโทษแล้วรถจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมฮะ มึงกราบรถกูเดี๋ยวนี้เลยนะกราบรถกูมึงกราบ
พี่
มึงกราบ กราบดิ
ก็ได้ครับพี่
มึงขอโทษ มึงขอโทษรถด้วย
ขอโทษครับ
พี่ก๊อฟ พอได้แล้วค่ะ เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องไปหาเรื่องเขาหรอก
คุณหนูครับ คุณหนูไม่ต้องยุ่งนะครับ คนพวกนี้มันต้องจัดการแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณหนูเชิญไปรอในรถนะครับ มึงเตรียมเงินเลยนะมาชดใช้ค่าเสียหายด้วย มึงเตรียมมาเลยนะ
พี่ก๊อฟ หนูว่า พี่พอได้แล้วนะคะ ไม่งั้นหนูจะโทรฟ้องพี่สาว
คุณอีฟครับ เรื่องแบบนี้ผมเจอมาเยอะครับ เดี๋ยวคุณอีฟไปรอที่รถก่อนนะครับตรงนี้มันร้อนเดี๋ยวผมจัดการมันเองครับ
ได้ พี่ไม่ฟังหนูก็ได้ พี่ มาที่มอหน่อย คนขับรถเราอาละวาดอยู่เนี่ย โอเคค่ะ
มึงไปเลยนะ มึงรีบไปหายืมเงินมาจ่ายค่าเสียหายให้กูเลยนะ
ผมไม่มีหรอกครับพี่
เฮ้ย พี่จะทำอะไรร่างกายเขาทำไมคะ เกิดอุบัติเหตุก็แจ้งตำรวจสิ
น้องเป็นใคร น้องไม่รู้เรื่องน้องไม่ต้องมายุ่ง
แต่ไม่ว่ายังไงพี่ก็ไม่ควรไปทำร้ายร่างกายเขานะคะ
น้องไม่ต้องมายุ่ง จะไปไหนก็ไปไป
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ที่นี่มีเหตุคนทำร้ายร่างกายคนอื่นค่ะ อยู่ที่ มหาลัยซอย8ค่ะคุณตำรวจรีบมาที่เกิดเหตุเลยนะคะ
น้องจะโทรแจ้งตำรวจทำไม
เอาคืนมานะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยที่นี่มีคนแย่งโทรศัพท์คนอื่นค่ะช่วยด้วย
น้อง มีเรียนก็รีบไปเรียนไป ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับพี่
พี่เอาโทรศัพท์หนูคืนมาเลยนะ
คุณก๊อฟ
คุณเชอรี่ครับ
ฉันจ้างคุณมาเพื่อมาดูแลน้องสาวฉัน แต่คุณมาทำตัวก้าวร้าวแบบนี้ คุณลองคิดดูสิ ว่าฉันควรจะจ้างคุณต่อดีไหม เอาโทรศัพท์ไปคืนเขาได้ละ ต่อไป ฉันจะไว้ใจให้คุณมาดูแลน้องสาวฉันได้ยังไง
แต่คุณเชอรี่ครับ ผมไม่ได้เป็นคนผิดนะครับ มันเป็นคนขับรถมาชนผมก่อนมันผิดครับ
แต่ไม่ว่ายังไงคุณก็ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ฉันผิดหวังในตัวคุณมากคุณก๊อฟ ฉันขอไล่คุณออก
คุณเชอครับ
หนูบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าให้หยุด แต่พี่ก็ไม่ฟัง ต่อไปหนูคงไม่กล้านั่งรถที่พี่ขับอีกแล้ว
น้องเจ็บตรงไหนไหมคะ น้องเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย น้องสนใจมาเป็นโชเฟอร์ ให้น้องสาวพี่ไหมคะ
จะดีเหรอครับ
ดีสิคะ
งั้น ขอบคุณมากเลยครับ